สวัสดีค่ะ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่วัดจัดสร้าง วันนี้จะมาลุ้นเนื้อนะคะ ปิดแล้วลุ้นเนื้อเลย ให้เขาแกะให้เลย จะได้เนื้ออะไรคะวันนี้ ดูซิว่าดวงจะเป็นยังไง ลุ้นค่ะลุ้น มาแล้วค่ะ ลงยาน้ำเงินมาก่อนเลย เท่าที่มองน่าจะเป็นอัปปาก้าลงยาน้ำเงิน ลงยาจีวร คุ้มจ้า อัปปาก้าก็คุ้มแล้ว สวยงามค่ะ รุ่นนี้วัดจัดสร้าง เก็บได้เก็บด้วย ท่วมค่ะ ท่วม ท่วมบ้านแล้วตอนนี้ <laughs> ได้ของแถมมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย